สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เราจะเรียน 6.7 การหาผลหารและเศษค่ะ คลิปที่แล้วเราเรียนการหาตัวที่มีเศษแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเรียนต่อนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 29 ค่ะ พัฒนาความรู้ค่ะ หยิบดินสอมาด้วยนะคะ หาเจอหรือยังเอ่ย เล่มสีม่วงนะคะนักเรียน มาดูรูปภาพค่ะ ในรูปภาพเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหมคะ จัดนมเปรี้ยว 6 ขวด ใส่ถุงถุงละ 2 ขวด จัดได้กี่ถุง ประโยชน์สัญลักษณ์ของเราก็คือ 6 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็มาใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนั่นก็คือ 2 คูณอะไรได้เท่ากับ 6 นักเรียนก็ไปดูสคูลแม่ 2 ใช่ไหมคะ เนื่องจาก 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ดังนั้น 6 หารด้วย 2 ก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 3 6 หาร 2 เท่ากับ 3 เศษเท่ากับ 0 ดังนั้นเราจึงจัดนมเปรี้ยวได้ 3 ถุงพอดีค่ะ การหาผลหารและเศษนะคะ เรามาดูค่ะ 20 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นก็คือเราจะหาว่า 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 20 เนื่องจาก 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 20 หาร 5 ก็เท่ากับ 4 และเศษก็เท่ากับ 0 ค่ะ เป็นการหารที่ยังไงคะ ที่ลงตัวใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปค่ะ จัดนมเปรี้ยว 11 ขวด ใส่ถุงถุงละ 4 ขวด จัดได้กี่ถุงและเหลือกี่ขวด ประโยคสัญลักษณ์การหารของเราก็คือ 11 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาใช้ความสัมพันธ์ของการหารค่ะ นั่นก็คือ 4 คูณอะไรได้เท่ากับ 11 แล้วก็มาดูค่ะ 4 คูณอะไรได้เท่ากับ 11 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 เยอะเกินใช่ไหมคะ เราก็จะได้แค่ 4 คูณ 2 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 8 ค่ะ แล้วเหลือกี่ขวดเราก็เอา 11 ลบ 8 ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะได้ตอบก็คือจัดถุงละ 4 ขวดได้ 2 ถุง จัดไป 8 ขวดก็จะเหลือ 11 ลบ 8 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 3 ขวด ดังนั้น 11 หารด้วย 4 ได้คำตอบก็คือ 2 เศษ 3 ค่ะ หรือจัดได้ 2 ถุง เหลือนมเปรี้ยว 3 ขวดใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ การหาผลหารและเศษค่ะ 7 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารใช่ไหมคะ นั่นก็คือดูที่สูตรคูณแม่ 3 ใช่ไหมคะ 3 คูณอะไรได้ 7 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 เห็นไหมคะ ก็เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราก็เอาแค่ 3 คูณอะไรคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 และอะไรอีกคะ7ลบ6ก็เหลืออะไรคะ เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 7 หาร 3 ก็จะได้คำตอบก็คือ 2 เศษ 1 ค่ะ 7 หาร 3 ได้ 2 เศษ 1 เรามาลองสังเกตนะคะ ตัวคูณหารด้วยผลหาร แล้วบวกกับตัวเศษก็ต้องเท่ากับตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวคูณก็คือ 3 ใช่ไหมคะ คูณด้วยผลหารก็คือ 2 เราก็จะได้ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 บวกตัวเศษคือ 1 ก็จะได้คำตอบก็คือ 7 ก็เท่ากับตัวตั้งที่เราหารใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หาผลหารและเศษ 23 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นก็คือ 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 23 เราก็จะได้ 5 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราก็แค่เอาแค่ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 เราก็ต้องเอา 23 ลบ 20 ก็ได้เศษ 3 คำตอบที่ได้ก็คือดังนั้น 23 หารด้วย 5 ก็จะได้ 4 เศษ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ 18 หารด้วย 6 ค่ะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นก็คือ 6 คูณอะไรได้ 18 6 คูณ 1 เท่ากับ 6 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ดังนั้นเราได้คำตอบก็คืออะไรคะ 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 18 หารด้วย 6 ก็ได้เท่ากับ 3 18 หารด้วย 6 เท่ากับ 3 เป็นการหารที่ลงตัวและไม่มีเศษใช่ไหมคะ หรือเราเรียกว่าเศษเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หาผลหารและเศษค่ะ ข้อ 1 ค่ะ 15 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ เราดูสูตรคูณแม่ 9 ใช่ไหมคะ 9 1 เป็น 9 9 2 18 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราได้แค่ 9 1 เท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 15 ลบ 9 15 ลบ 9 ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ใช่ไหมคะ ข้อ 1 ก็จะตอบอะไรคะ ได้ 1 เศษ 6 ค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 28 หารด้วย 7 ก็ไปดูสูตรคูณแม่ 7 ใช่ไหมคะ 7 คูณ 1 ได้ 7 7 คูณ 2 14 7 คูณ 3 21 7 คูณ 4 28 ลงตัวพอดี เราก็จะได้คำตอบคืออะไรคะ ได้ 4 เศษ 0 ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 23 หารด้วย 8 ดูสูตรคูณแม่ 8 ค่ะ 8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 24 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราเอาแค่ 8 อะไรคะ 8 3 เท่าไหร่คะ 24 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราเอาแค่ 8 2 ใช่ไหมคะ 8 2 เท่าไหร่คะ 8 2 16 ใช่ไหมคะ เอา 23 ลบ 16 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 2 เศษ 7 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 18 หารด้วย 2 2 คูณอะไรได้ 18 2 9 18 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 9 เศษ 0 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 24 หารด้วย 3 ค่ะ 3 7 21 3 8 24 เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรคะ ได้ 8 เศษ 0 ค่ะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 31 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ ได้แค่ 4 7 เท่าไหร่คะ 4 7 28 31 ลบ 28 ก็เหลืออะไรคะ ได้ 7 เศษ 3 ใช่ไหมคะ หน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ หาผลหารและตัวเศษค่ะ ไปดูข้อ 1 ค่ะ 10 หารด้วย 8 8 1 เป็น 8 8 2 16 เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราได้แค่ 8 คูณ 1 เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะ ก็ 10 ลบ 8 เหลืออะไรคะ เศษ 2 นั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือได้ 1 เศษ 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 19 หารด้วย 5 ค่ะ 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 5 3 15 5 4 20 เยอะเกินไปได้แค่ 5 คูณอะไรคะ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ใช่ไหมคะ 19 ลบ 15 ก็เหลืออะไรคะ เศษ 4 ได้คำตอบก็คือได้ 3 เศษ 4 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 35 หารด้วย 7 7 คูณอะไรได้ 35 7 5 35 ใช่ไหมคะ ก็ได้ 5 เศษ 0 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 40 หารด้วย 9 ค่ะ 9 คูณอะไรได้ 40 9 1 เป็น 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 เยอะเกินไปค่ะ ได้แค่ 9 คูณอะไรคะ 9 4 36 40 ลบ 36 ก็เศษอะไรคะ เศษ 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 4 เศษ 4 ใช่ไหมคะ สำหรับบทนี้ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ การหาผลหารที่ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารทำได้โดยหาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหารและผลคูณเท่ากับตัวตั้ง หรือใกล้เคียงกับตัวตั้งมากที่สุดแต่น้อยกว่าตัวตั้งนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 19 ถึงหน้า 20 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ